ครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับนานาสาระกับกรนะครับ ในวันที่ 27 มกราคม ปี 2557 นะครับ ครับ วันนี้กรก็จะมานำเสนอในเรื่องของการสูดลมหายใจเข้าออกนะครับ ครับก็มาเริ่มเรื่องกันเลยครับ การสูดลมหายใจเข้าปอดและออกจากปอด เปรียบเสมือนการดึงจุดโทษครับการดึงจุกแผ่นยางลงมาอย่างช้าๆ ปริมาตรของอากาศในกล่องจะเพิ่มขึ้น มีผลทำให้ความดันของอากาศภายในลดลง และน้อยกว่าความดันของอากาศภายนอก อากาศจากภายนอกจะเคลื่อนเข้าทางหลอดแก้วผ่านไปยังลูกโป่งซึ่งเปรียบเสมือนกับปอดทำให้ลูกโป่งพองออก ในทางกลับกัน เมื่อดันจุกแผ่นยางขึ้นทำให้ปริมาตรของอากาศภายในกล่องลดลง ความดันอากาศภายในเพิ่มขึ้น ให้อากาศภายในลูกโป่งออกจากลูกโป่งผ่านหลอดแก้วออกสู่ภายนอก การหายใจเข้าออกเกิดจากการทำงานของอวัยวะสองชนิด คือกระบังลมและกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครง ขณะที่กระดูกซี่โครงเลื่อนสูงขึ้น กระบังลมลดต่ำลง ทำให้ปริมาณช่องอกมีมากขึ้น ความดันอากาศลดลง อากาศภายนอกจึงผ่านเข้าสู่ปอดเป็นจังหวะหายใจเข้า และขณะที่กระดูกซี่โครงเลื่อนต่ำลง กระบังลมเลื่อนสูงขึ้น ทำให้ปริมาตรของช่องอกน้อยลง ความดันอากาศภายในช่องอกสูงขึ้น อากาศภายในจึงออกจากปอดสู่บรรยากาศภายนอกร่างกายเป็นจังหวะการหายใจออกดังภาพนะครับ และนี่ก็คือนานาสาระกับกรครับ ขอบคุณครับ